เสียงที่คุ้นเคยนะครับ อันนี้คือช่างไม้ ที่ทำบ้านให้กับผมนะครับ ตอนเป็นเด็กๆเราจะได้ยินเสียงแบบนี้บ่อยนะครับ เสียง เสียงเขาเรียกว่าเสียงไสไม้นะพี่เนาะ ครับเงียนเงียน <laughs> พักหลังไม่ค่อยได้ยินมากนะครับ เพราะว่าส่วนมากบ้านเป็นปูนนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดช่างไม้เหมือนเดิมนะครับนี่ครับ เสียงที่ทุกคนคุ้นเคยนะครับ Goodjob Channel จัดให้นะครับโอ้โห เงียน นี่นะครับก็ ในเพจของผมนะครับ Goodjob Channel ผมนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจขายเสื้อผ้านะครับ ก็แต่ว่าทีเนี้ยอยากจะทำให้แบบ ทุกคนได้รู้จักแล้วก็มีความมั่นใจในการซื้อของนะครับ เพราะว่าธุรกิจผมเนี่ยเอ่อต้องแบบ อยากให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจนะครับ เวลาทำธุรกิจกับเรา จะได้แบบสบายใจนะครับ ก็อาจจะมีเรื่องราวให้ติดตามชีวิตผมนิดนึงนะครับ ว่าผมมีตัวตนอยู่จริงนะครับทำอะไรอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยเนาะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ